กลับจากที่ทำงานน้องแมวที่บ้านคลอดลูกแล้วคลอดวันพระด้วยนะคะวันนี้แล้วก็ทิ้งรกแมวไว้ให้1อัน แล้วก็ดูเซิร์ชดูวิธีเก็บรักษาใส่ขมิ้น ต้องตากแห้งด้วยใช่ไหมคะใครมีวิธีแนะนำหน่อยนะคะ อันนี้คือรกแมวนะคะ น้องแมวที่บ้านคลอดเพิ่งคลอดลูก กลับมาจากที่ทำงาน น้องเพิ่งคลอดลูกก็เลยดูวิธี นี้น้องเก็บไว้ให้เหลืออันเดียว เห็นเขาบอกว่า ให้เก็บไว้ ใช่ไหมคะรกแมว น้องทิ้งไว้ให้เหลืออันเดียว ปกติจะไม่เคยได้เลย